ชินกับกวินน่ะสนิทกันแล้ว ปุ้ยสนิทกับลี่ปะ
สนิท
ตอนนั้นพอไปเป็นทหารปุ้ยก็ไปเยี่ยมกวิน
เออ
ลี่ก็มาเยี่ยมผม
อ๋อก็ได้
แต่ปุ้ยอาจจะได้รู้ข่าวสารว่า เดี๋ยวเขาจะไม่มีเตะบอลนะ ตรงนี้ตรงนี้
ข่าวสารจากใครข่าวสารจากใคร
จากลี่
อ๋อ
ลี่เขาเป็นสายสืบ
ลี่เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองคอยบอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วลี่ก็จะบอกว่าวันนี้มีเอาดาราไปเตะบอลอะไรสมาคมแม่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใส่ใจ
ไปไหมเราก็ไปดักรอเพื่อแบบเขาวิ่งผ่านแล้วก็แบบ
โอ้ย
เมียในทหาร
เอ็ม วี เลย สมัยนู้นมันคือ เอ็ม วี เลย
ทหารบก
แล้วก็แบบอ่าเดี๋ยวเขาจะไปควงปืนกันนะ จะมีแบบโชว์ควงปืน ตรงไหน เดี๋ยวรีบไปรับ
โอ้
ขับไปแล้วก็ไปดู
สมาคมแม่บ้านทหารบก
ไม่
สมาคม
คือคือลี่อ่ะเขาจะเป็นประเภทแบบว่าเข้าหาผู้ใหญ่ พอไปเจอแบบสมาคมแม่บ้านจริงๆ
เขาจะบอกข่าว
ลี่ก็จะไปเข้าหาแล้วก็
คุณ
แม่ขาแม่ขาแล้วเผื่อมีงาน
เล่นจริตกระเทยใส่แม่
อัปเดตตลอดเออเขาก็จะอัปเดตตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องดราม่าดีกว่า
ไม่มี ไม่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมกับกวินไม่ได้คุยกันเลย
เฮ้ย
เอาไม่อะถ้าพูดกันตามตรงวันนี้ผมช็อกมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอชินเลยหลังจากที่ผมมีลูกเสร็จก็คือไม่ได้เจอเพื่อน
สามปี
ใช่ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ก็อยู่ดีๆ
ไปเจอกันอีกทีไปเจอกันที่ wakeboard
เวกบอร์ด
wakeboard แล้วก็มีมีมีลูกแล้ว
Accidental ใช่
ก็ถึงได้เริ่มแบบคุยกันแล้วก็ล่าสุดชินเอ่อจะแต่งงานก็เลยทักไปถามใช่ใช่
นี่ก็ไลน์หาลี่
แต่ถ้าถ้าพูดกันตรงๆก็คือไม่ได้เจอชินมาสามปี
สามปี
ใช่
มันเหมือนแบบตอนแรกอะคุยกันเลยสนิทกันนู่นนี่นั่น แล้วก็พอนี่มีลูกมีครอบครัว
ห่าง
มันเหมือนดีดนิ้วไปอย่างเงี้ยเลย
ห่างไปเลยครับ
สำหรับผม
มีครอบครัว
อืมผมว่าในฐานะที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมาสามปีก็ก็พูดเลยก็ได้ว่าเออก็ทุกคนก็โตขึ้นมันก็ต้องไปในทิศทางของตัวเอง
อ่า
คอยดูดิมีลูกก็ pattern เดียวกัน
ใช่
ก็ไม่ได้คุย
ไม่ได้ดราม่า
ไม่ได้คุยกับใครหรอกเพื่อนก็จะน้อยลงตาม step อยู่แล้ว
ไม่แต่เด็กก็ดีใจที่เจอชินที่ wakeboard นะตอนตอนตอนใส่
เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าหลังจากตอนนั้นน่ะคือมีลูกแล้วเราก็ตามในโซเชียลใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันวันนั้นไปเจอลูกแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบวันนี้มึงมีลูกแล้วอะ
ใส่
เออ
ใช่ใช่
คือแบบวันนี้มึงเป็นพ่อคนแล้วอะ
ในฐานะรุ่นพี่นี่เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว
กำลังจะใช่
แล้วยังไงคุณคุณจะแนะนำอะไรเขาเชิญเออ
เตือนอะไรบ้างไหม
แต่งงานเหรือเรื่องหนึ่งแต่พอเป็นพ่อ
เอออ่ามีอะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าสิ่งที่ที่ที่อยากแนะนำนะ
อ่า
ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะเอาไปใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเสียสละให้มากที่สุด
โอ้
แค่นั้น
ย
ไม่ใช่เรื่องซาลาเปาพี่โอ
นี่ก็แสบแล้วเนี่ยใช้ได้นะ
ตั้งแต่ผมมานั่งอะ
เออ
อยากรู้เรื่อง
ผมได้ยินซาลาเปามาประมาณสิบ
กูอยากรู้แล้วว่าร้านไหน
แล้วอะ กูอยากรู้ว่าซาลาเปามันคืออะไรวะ
อยากกิน
เดี๋ยวที่หลัง
ยาวมากตั้งแต่เปิดรายการจนนี้ยังยังไม่จบ
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูโซนเด็กๆหน่อยได้ไหม
อยาก
เน้น
รู้แล้ว
เดี๋ยวพาไปเดินดูโซนเด็กๆหน่อย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ตายคุณเป็นไรนี่คุณเสียว
คุณร้องขนาดนี้
ลืมขอน้ำไม่เย็นอ่ะ
ยังไงคุณเสียวฟันคือ
กินน้ำเย็น
เมื่อกี้คุณมีปัญหาคุณรู้เปล่าว่ารายการเราเนี่ยมีเซนโซไดมาให้คุณ ลดการเสียวฟันเดี๋ยวจะให้พร้อมกับชิน
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
นี่นี่หลอดหนึ่งสิ
เออเหมาะมากเลยอ่ะนี่
ที่ให้ชินเขาแบ่งให้เลย
มอบเลยนะนี่ครับยาสีฟันเซนโซไดครับคือเขาไม่ได้เก่งเรื่องแค่ช่วยลดการเสียวฟันนะสูตรนี้นะคือสูตร Multi Care เขามีถึงสามพลังปกป้องฟันให้ดีกว่าช่วยลดการเสียวฟันได้นะครับแล้วก็มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุด้วยนะครับทำความสะอาดล้ำลึกลมหายใจหอมสดชื่นคุ้มครบจบปัญหาสุขภาพฟันในหลอดเดียวใครๆก็ใช้ได้นะครับใช้ทุกวันแถมใช้ได้อย่างมั่นใจด้วยเพราะว่าเป็นยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำมอบให้ชินแล้วก็คุณยายป๋อมแปม
ขอบคุณค่ะผมจะได้ทานน้ำเย็นได้สบายใจสักที
ด้วยกันเลยด้วยกันเลย
คุณป๋อมแปมเอาไปเลยให้ชินเขาให้คุณบ้าง
เอาไปแบ่ง
แบ่งกันแบ่งกัน
ตอนนี้นะคะเซนโซไดค่ะเขามีโปรพิเศษนะคะราคาดีมากๆเลยค่ะคุ้มสุดๆเลยนะคะหลอดเดียวเนี่ยทั้งลดเสียวฟันปากสดชื่นฟันแข็งแรงครบคุ้มจบสามพลังค่ะป้องกันฟันนะคะพบโปรราคาพิเศษสุดๆได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะร้านค้าชั้นนำและก็ร้านค้าท้องถิ่นทั่วประเทศค่ะรีบไปช็อปก่อนหมดนะคะ
ตรงนี้จะเป็นโซน playroom ตอนแรกอ่ะคือซื้อบ้านเปล่ามาเขาดีไซน์ว่าอันเนี้ยเป็นห้องรับแขกสองตรงโถงนั้นเป็นห้องรับแขกหนึ่ง
ครับ
แต่ตรงเนี้ยพอเรามีลูกอ่ะเราก็เลยคิดว่าเออเราเสียสละห้องรับแขกตรงนี้แล้วอาจารย์เจแปนอาจารย์เจแปนดูฮวงจุ้ยเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยเป็นโซนที่พลังงานดีที่สุดสำหรับเด็ก
เด็กจะเติบโต
เพราะว่าไม่ชนกับห้องน้ำไม่ชนกับห้องน้ำตรงนั้นแล้วตรงนี้ก็โปร่งแล้วก็เป็นมุมที่แบบไม่รับพลังงานลบอะไรเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับเป็นห้อง playroom ของลูก
แต่บ้าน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 ร่มรื่นนะหมายความว่าเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นนะบ้านนี้เห็นบอกว่าอยู่แล้วเฮง
ใช่
ใช่ไหม
ไม่เราจะเข้าสตูใช่ไหมจะบอกแค่ว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ก็ทำเพลงแบบว่าหลายสิบล้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดวงดีครับดวงดี
เมื่อกี้ช่วยซูมหน้ากวิน
ใช่ครับจานเป็นหนึ่งบอกว่าดวงดีครับบ้านหลังนี้
จริงๆเดิมทีห้องน้ำมันเป็นเอ่อห้องคนชราห้องน้ำมันก็เลยจะจะสามารถจะใหญ่ในบ้าน
เข้าห้องน้ำห้องน้ำหน่อยไหม
อันนี้ อันนี้ไว้กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่ใช่สิ น่ารักอะเนอะ นี่เราพูดถึงไซออลไซออลก็มาแบบนี้เลย มีร้านสักด้วยโปรโมทสักนิดดีไหมฮะคุณอ่ะ
อ๋อได้ครับก็ ร้านชื่อว่า Ink House อยู่ตรง Twin Tower นะครับตรงปทุมวันก็จะสักทุกแนวเลยมีช่างอยู่ประมาณ สี่ห้า คนทุกวันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นต่างชาติที่เข้ามาสักและเหตุผลที่ผมเปิดร้านสักเพราะว่าผมพยายามหาเงินอยู่เพราะว่า เดี๋ยวลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมแล้วบ้านหลังนี้ก็ขายด้วยไง
ลิงก์เข้าขายบ้านแล้ว
จะได้ไม่เหนื่อยมากไง
ขายจริงจังไง
ต้องให้พูดเพราะผมไม่ค่อยมีสาระ
เออ
อยู่โซนราชพฤกษ์นะคะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ดี บี เอส ไอ เอส บี นะคะแล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลแล้วก็ใกล้กับตลาดเจ้าพระยาก็คือของกินอร่อยห้าห้องนอนค่ะร้อยตารางวาสี่ร้อยตารางเมตร
โอ้ยใหญ่ใหญ่และที่สำคัญเนี่ยปรับฮวงจุ้ยไว้หมดแล้วใช่ไหมถือว่ามาดูหลายอาจารย์เลยทีเดียว
ใช่
ตอนที่มาอยู่ยังไม่มีเงินเลยยังต้องกู้บ้านผ่อนบ้าน
ตรงนี้ดี
เราอยู่ไปสามปีเราโปะบ้านเลย
นี่ มันอย่างนี้แสดงว่าอยู่ยิ่งอยู่ยิ่ง
แล้วรวยอยู่แล้วรวย
ยิ่งเฮงเอาชินพูดซึ้งๆกับครอบครัวนี้หน่อยดีกว่าวันนี้เรามาเยี่ยมแล้วไม่ได้ไม่ได้เจอกันทั้งสามปี
ผมอ่ะรู้จักกับกวินในวันที่เราทั้งสองคนอ่ะไม่ได้เติบโตกันขนาดนี้แต่ เนี่ยใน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 ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันมาแล้วเราได้เห็นกวินเขา วันที่เขาลำบาก หลังจากที่เขาแบบปลดทหารนู่นนี่นั่นที่เขาแบบสู้มาทุกอย่างแล้วก็เหมือนกับที่ผมพูดในวันที่เขาแต่งงานกันเลยว่า ว่า สองคนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะเขาจะยึดอยู่ด้วยกันแล้วสู้ไปด้วยกันจริงๆผมมาบอกกวินวันนั้นว่ากวินน่ะโชคดีมากที่มีปุ้ย ที่มีปุ้ยคอยส่งเสริมคอยแบบคอยผลักแล้วปุ้ยเองก็โชคดีมากที่มีกวินที่อยู่ข้างๆใช่แล้วก็แล้วก็ใหญ่
นี่
แล้วก็แม่นแล้วก็
ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต่
แต่ท้อง
แต่ท้อง
เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
แล้วมันพูดแบบเนี้ย แล้วมันพูดแบบเนี้ยตั้งแต่วันที่มันยังไม่มีลูกอ่ะดีใจครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับแล้วก็หวังว่าบ้านหลังนี้จะขายได้เร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นทักเข้ามาเยอะๆ
เนี่ยทั้งรายการน่ะมีชินพูดดี
เออดูรู้เรื่องราว
เฮ้ยพี่โอ๋
เออเอาวันนี้ขอบคุณชินมากเลย
เราไปบ้านบ้างนะ
ได้ครับเดี๋ยวเสร็จประมาณเมษาครับ
เรื่องราวความแซ่บของกวินและปุ้มปุ้ยยังมีอีกเพียบแต่ตอนนี้ขอเบรกแป๊บไปฟังเคล็ดลับความสวยของพี่ปุ้ยพิมลวันกันก่อนสักครู่ครับ
เดี๋ยวก่อนที่พี่ปุ้ยจะไปไหนๆมาทั้งที
ค่ะ
เคล็ดลับของพี่แอบถามว่ายังตัวเดิมอยู่ไหมครับความสวย
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องว่าตัวเดิมตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกเลยว่าโหเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
ครับ
โอ้ปีนี้ห้าสิบสี่แล้วอะสมัยก่อนเราดูแบบเลขห้านี่มันแก่แก่เนาะ
สมัยก่อนนะฮะ
สมัยก่อนเรารู้สึกว่าแก่แก่แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกไปได้อยู่นะยังไปได้อยู่นะ เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่จะเลขสี่เลขห้าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปยอมแพ้ค่ะเราสามารถทำตัวเราให้ดูดีได้ในแบบของเราไปดูรูปนี้ตอนเป็นป้าปุ้ยอ่านข่าวทั้งริ้วรอยทั้งรอยหมองคล้ำดูโทรมไปหมดเห็นไหมคะเอาง่ายๆทั้งหมดที่เห็นน่ะ แก่ตัวเดียวเลย
โอ้โห
คำเดียวสั้น
คำเดียวสั้นๆแต่ส่วนตัวที่เลือกพูดถึงไทรลาจีน่าตัวเนี้ยน่าเชื่อถือเพราะไทรลาจีน่าอยู่คู่กับคุณผู้ชมหน้าจอมาสิบห้าปี
ๆอืม
ถ้าไม่มีคนซื้อจริง
ฮะ
ถ้าของไม่ดีจริงใครจะมานั่งพูดได้ตั้ง สี่ห้าปี
อยู่มาไม่ได้ขนาด
อืมใช่ใช่
ไม่ได้เลยเอาง่ายๆเลยผู้ชายแบบพี่นิโน่ก็ใช้นี่ค่ะไทรลาจีน่าค่ะแล้วดูหน้าพี่โน่อีกสองปีพี่โน่จะรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังเพลินๆเชื่อพี่ปุ้ยอยากให้คุณผู้ชมเปิดใจลองด้วยตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ห้าสิบสี่เต็มแล้วค่ะก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่ห้าปีก่อนกล้าเปิดใจใช้ไทรลาจีน่านะคะซึ่งไทรลาจีน่าเนี่ยเขาทำได้ดีทั้งริ้วรอยแนวตั้งและแนวนอนหว่างคิ้ว
นี้ ฮะ
ครับ
มีร่องน้ำหมากใต้ตาหางตาแล้วก็เส้นบนหน้าผากไทรลาจีน่าเนี่ยจะทำให้แลดูบางเบาและจางลงภายใน
อืม
สิบสี่ วันอันนี้เขามีเอกสารรับรองเปิดใจลองนะคะรับรองไม่ผิดหวังเพราะว่าตัว
อุ้ย
สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยมันดีกว่าเดิมแล้วก็เด็ดกว่าเดิมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วก็กดไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือสะดวกไลน์ก็ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าวันนี้คุณผู้ชม ห้านาทีไม่จำกัดสายเป็น box set ปีใหม่คุณผู้ชมจะได้สองกระปุกใหญ่คุณผู้
ฮะ
อืม
ชมจะได้อีกหนึ่งพกพาอันนี้
ครับ
box set นะแต่ว่าไม่พอค่ะพี่ปุ้ยจะเพิ่มให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งพกพาแล้วก็เพิ่มน้ำตบไปให้อีกหนึ่งขวด
ฮะ
โอ้โห
อุ้ย
ห้าชิ้นนี่นะคะถ้าแยกขายนะหมื่นกับสี่ร้อยบาทนะ
ฮะ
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 แต่วันนี้ให้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย
โอ้
โอ้
รวบไปเลยรวบไปเลยแล้วคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆจะสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ได้เพราะว่ามันใช้นิดเดียวมันคนมาพอหารมาแล้วเหมือนเวลาเราตื่นมาแล้วทาตอนเช้าสิบห้าบาททาก่อนนอนอีกสิบห้าบาทค่ะและสำหรับน้ำตบตัวใหม่ตัวนี้มันจะช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำแล้วก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นยาวนานมากยิ่งขึ้นวันนี้ให้ฟรีไปเลยในเซ็ตค่ะสำหรับ
ฮะ
box set ปีใหม่อันนี้นะคุณผู้ชมค่ะมันจะมีปีละครั้ง
ครับ
คุ้มมากเลยค่ะมีแค่ห้านาทีนี้เท่านั้นแต่กติกาเดิมก็คือใครไวใครได้ต้องกดจองเลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าเหลือไม่ถึงสี่นาทีแล้วนะคะ box set ปีใหม่จะได้สองกระปุกใหญ่หนึ่งพกพาและแถมให้อีกหนึ่งพกพากับน้ำตบอีกหนึ่งขวดห้าชิ้นจ่ายราคาเดิมเหมือนปีแรกเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกดไปจองที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่า box set ปีใหม่หนึ่งปีมีครั้งใช้เองก็คุ้มเอาไปเป็นของขวัญก็เหมาะมากๆแล้วทั้งหมดนี้จัดส่งให้คุณผู้ชมฟรีค่ะ
คุ้มมาก
อ้าว
สามารถรูดบัตรก็ได้นะคะพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะใช่
แบบ box set ปีใหม่นะต้องรีบเลย
เนาะ โอเคขอบคุณพี่ปุ้ยมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ